หม่าล่าซุปมิโซะ เสียงในหัวบอกว่าอยากกินหม่าล่าซุปมิโซะ ทำซุปมิโซะไม่เป็นก็นี่แหละหัวเชื้อซุปมิโซะของมิสเตอร์เค ก็ไม่ได้ยากนะ แค่เปิดขวดเทแล้วก็ผสมน้ำแค่เนี้ย แค่นี้มันก็เป็นน้ำซุปให้เราแหละ ส่วนประกอบพวกเส้นเนื้อเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราขี้เกียจไปซื้อแบบเยอะๆ ก็ไปซื้อจากร้านหม่าล่า แล้วเราก็มาทำให้มันสุกเอา ไม่ต้องให้เขาย่าง แล้วก็ขอน้ำราดเขามาไว้ด้วย เวลาแบบเราเสร็จอย่างเงี้ย เราจะได้ใส่น้ำจิ้มมันด้วย แล้วก็จะมีกลิ่นหม่าล่าอ่อนๆ หอมๆ ซุป โอ้โห บอกเลยว่าเมนูนี้นะโคตรอร่อยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มงา คือแบบหอมเพิ่มพูนกันมาก มันส่งกันนะ คือผสมกันแล้ว โอ้ แซ่บอะ แซ่บ โคตรแซ่บ แล้วในจานคือผมคิดว่าผมซื้อมาน้อย ใช้งบประมาณ 100 กว่าบาท เฮ็ดจนกินบ่เบิดตั้งหลาย เมนูนี้โคตรทำถึงอะ ถึงมากๆ ไม่ใช่ถึงแก่กรรมเด้ ต้องไปลอง ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำอาหารอร่อยขนาดเนี้ย เอ๊ะ ทำไมวะ เออ ไม่ได้ทำ แค่ผสมกันเฉยๆ หม่าล่าซุปมิโซะ โอ้โห โคตรนัว